สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับพี่อ้อนและรายการเขาว่ากันว่ากับเนื้อหาสาระแน่นๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เป็นโรคที่เกิดได้กับคนทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นที่นิยมการมีเพศสัมพันธ์ก่อนการแต่งงาน โดยที่ขาดความรู้ความเข้าใจในการป้องกันตนเองนะคะ และนอกจากนี้ในปัจจุบันค่ะ คู่แต่งงานหลายคู่ที่นิยมการมีสามีหรือภรรยาหลายๆคนก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ได้ และวันนี้อีกเช่นเคยค่ะ พี่อ้อนมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะคุณหมอเจนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อ้อน ผมหมอเจนนะครับนายแพทย์เจนวิทย์ พุทธศรีเสน ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสูตินรีเวชและสุขภาพทางเพศครับ
ค่ะ วันนี้คุณหมอเจนนะคะ เห็นกล้ามแน่นๆอย่างนี้นะคะ ความรู้ที่จะมาให้เราก็แน่นอีกเช่นเคยเหมือนกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ เขาว่ากันว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคน และส่วนใหญ่แล้วจะเกิดกับคนที่มีคู่นอนหลายคนจริงหรือไม่คะคุณหมอ
อ่าต้องบอกก่อนนี้ก่อนนะครับว่าจริงๆก็ถูกต้องนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นแค่บางส่วนเนาะต้องบอกหลักการก่อนจริงๆ
ค่ะ
คือการเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ เกิดได้หนึ่งคือทุกเพศเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศชายครับ เพศหญิง หรือกลุ่มความหลากหลายทางเพศนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แอล จี บี ที ต่างๆ ก็สามารถเกิดได้เนาะอันที่สองคือวัยครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นอ่าวัยทำงานนะครับ หรือว่าสูงวัยเอง ถ้าทุกคนยังมีกิจกรรมทางเพศหรือ Active Sex อยู่ ก็สามารถที่จะมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ทั้งนั้นครับพี่อ้อน และนอกจากนั้นที่พี่อ้อนบอกใช่ไหมครับ ถ้าเรามีคู่นอนเยอะนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมีแฟนเยอะหรือไม่ใช่แฟนนะครับ เป็นกิ๊ก
อื
หรือบางคนมีอ่าความสัมพันธ์แบบ
ม
friend with benefit พี่อ้อนเคยได้ยินอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อเคยได้ยินค่ะเคยได้ยิน
อ่าใช่แล้วก็ความสัมพันธ์แบบเรื่องของ one night stand ก็คือเหมือนกับอ่ามีเพศสัมพันธ์กันเฉยๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเรามีคู่นอนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
โดยขาดการป้องกันที่ถูกต้องเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เราเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้มากขึ้นครับผม
ค่ะ เรามาต่อที่คำถามที่สองเลยนะคะ เขาว่ากันว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เป็นโรคที่รักษาแล้วไม่หาย แล้วมีโอกาสเกิดที่จะเป็นโรคมะเร็งได้ในอนาคตจริงหรือไม่คะ
ครับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับก็มีหลากหลายชนิดเลยครับพี่อ้อนอ่าแต่ที่เป็นกันเยอะๆนะครับผมก็จะแบ่งออกเป็นสองชนิดละกัน
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งก็คือแบคทีเรียครับแบคทีเรียที่เราพบได้บ่อยก็เป็นพวกหนองในแท้หนองในเทียมที่ทำให้เกิดหนอง
ค่ะ
บริเวณอวัยวะเพศได้นะครับหรือจะเป็นของซิฟิลิสพี่อ้อนรู้ไหมครับว่าซิฟิลิสเนี่ยเพิ่มขึ้นในประเทศไทยสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่ม สองถึงสาม เท่าเลยนะครับ
อ
โดยเฉพาะในกลุ่มของวัยรุ่นเองนะครับ
ืม ค่ะค่ะ
จะทำให้เกิดเรื่องของผื่นตามร่างกายหรือว่าผื่นตามอวัยวะเพศได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ข้อดีของการติดเชื้อแบคทีเรียอย่างน้อยก็คือมันยังรักษาหายครับถ้าใครมีอาการผิดปกติก็อาจจะมาพบแพทย์เพื่อรักษาได้ กลุ่มที่สองครับก็คือของพวกไวรัสนะครับไวรัสถ้าข้อดีหน่อยนะครับก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของหูดเนาะพี่อ้อนจะเคยเห็นนะครับหูดนะครับก็มีลักษณะเหมือนกับดอกกระหล่ำนะครับอาจจะพบได้ตามอวัยวะเพศนะครับได้ตามรูทวารได้นะครับหรือกรณีที่เป็นเริม
ค่ะ
เริมก็จะมาด้วยอาการของตัวมีตุ่มเป็นตุ่มน้ำก็จะมีการแสบคันได้นะครับผมบางทีเจอได้ที่บริเวณปากด้วยแต่ในกลุ่มไวรัสที่เราอาจจะเป็นโรคเรื้อรังได้ที่พี่อ้อนถามมาก็มีในกลุ่มของ
ค่ะ ค่ะ
เอช ไอ วี นะครับไวรัสตับอักเสบ
ค่ะ
บี ซี พวกนี้ถึงแม้ว่าจะรักษาไม่ได้หายขาดนะครับ
ค่ะ
แต่ก็มียาปัจจุบันมียาครับที่จะทำให้ไม่มีอาการแต่ใช้ชีวิตได้อย่างปกติครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับก็มีเชื้ออีกตัวหนึ่งที่เป็นที่นิยมแล้วก็รู้จักพี่อ้อนรู้จัก
อืมค่ะ
เอช พี วี ไหมครับ
อ๋อ รู้จักค่ะอาจารย์ H เอช
อ่าไวรัส เอช พีวี
พีวี นี่คือมะเร็งที่ทำให้โอกาสเกิดมะเร็งปากมดลูกใช่ไหมคะ
อ่าถูกต้องครับผมแต่ว่าอาจจะถูกต้องบางส่วน
ค่ะ ค่ะ
นอกจากเชื้อ เอช พี วี จะเป็นเชื้อที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกแล้วนะครับยังทำให้เกิดมะเร็งได้หลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ปากมดลูกครับปากช่องคลอด
ค่ะ
ช่องปากนะครับหรือมะเร็งขององคชาตในผู้ชายแบบผมื
อ ม
ก็สามารถทำให้เกิดได้เป็นไงครับพี่อ้อนได้ฟังแล้วรู้สึกว่าไงบ้างครับผม
น่ากลัวมากเลยค่ะคุณหมอ อย่างนี้ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวจะใกล้วาเลนไทน์แล้วเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีโอกาสหรือว่าจำเป็นจริงๆที่จะต้องมีเพศสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะ เราจะมีวิธีการหลีกเลี่ยงความเสี่ยง หรือว่าเราจะไม่มีเลยดีไหมคะ
อืมคำถามนี้ผมผมตอบให้พี่อ้อนแล้วกันนะเผื่อพี่อ้อนไปมีความเสี่ยงช่วงช่วงวาเลนไทน์นะครับ
อุ๊ยเขินจังเลย
พอสวยขนาดนี้ครับก็ต้องมีความเสี่ยงเป็นธรรมดานะครับ <laughs> ก็เอาจริงก็คือถามว่าจะไม่ให้มีเลยนะผมว่ามันมันยากนิดนึงนะเพราะเนื่องจากว่าก็ฮอร์โมนธรรมชาตินะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าก็จะดูฝืนธรรมชาติไปนิดนึงถ้าสมมติว่าไม่มีเลยนะครับผมมีหลักการนะประมาณสามข้อแล้วกันให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะครับวัยไหนก็สามารถที่จะลองไปประเมินดูได้
ค่ะ รีบจดเลยนะคะคุณผู้ชมรีบจดเลยค่ะ
นะ จดเลยครับสามข้อครับ ข้อหนึ่งนะครับก็ประเมินความพร้อมของตัวเองก่อนครับว่าตัวเองพร้อมหรือยังนะครับที่จะมีเพศสัมพันธ์คือต้องดูก่อนครับว่าตัวเองมีความรู้มากเพียงพอที่ที่จะอ่าป้องกันการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์และยิ่งถ้าเป็นคู่ของชายหญิงอีกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อ่าต้องระวังในเรื่องของการท้องที่ไม่พร้อมตามมาเพราะถ้าท้องไม่พร้อมเนี่ยสิ่งที่จะตามมาคือการไปทำแท้งถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าถ้าเรามีความพร้อมเราค่อยมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของการเวลามีเพศสัมพันธ์กันมันต้องมีพี่อ้อนรู้จักคำว่า consent form ไหมครับ
อ๋อ เหมือนมี
sexual consent
มีเหมือนแบบข้อตกลงกัน
ใช่เป็นการข้อตกลงสมมุติว่าคู่เราจะมีเพศสัมพันธ์กันก็ควรจะมี sexual consent
ค่ะ
อ่าถ้ามีสองคนก็ consent กันทั้งสองฝ่ายครับแต่ถ้ามีสามคนสี่คนทุกคนก็ต้องเขาเรียกว่ายินยอมพร้อมใจร่วมกันนะครับถ้าเราประเมินแล้วว่าตัวเราเนี่ยไม่พร้อมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปฏิเสธไปเลย
อ
นะครับ ไม่ควรืที่จะมีแบบไม่พร้อม
ม ค่ะ
และคู่ของเราก็ควรที่จะต้องเคารพการตัดสินใจของอีกฝ่ายด้วย
ค่ะ
เนาะ เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งสำคัญมากเลยนะครับ การประเมินตัวเองก่อนว่าพร้อมหรือไม่พร้อม ถ้าไม่พร้อมให้ตอบปฏิเสธทันทีครับ ข้อสองครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราพร้อมละแต่ยังพร้อมไม่เยอะมาก
ค่ะ
ครับ พี่อ้อนเคยได้ยินคำว่ามีเซ็กแบบ soft ๆหน่อยไหมครับ ผมจะบอกก่อนครับว่าจริงๆแล้วเราเริ่มจาก soft ๆก่อนก็ได้ เพราะบางคนจริงๆไม่ได้มีความพร้อมหรือกล้าขนาดนั้น
ค่ะ
อ่า เป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับที่จะต้องมีเขาเรียกว่า sexual outlet ก็คือการปลดปล่อยทางเพศ
อืม
ซึ่งเกิดจากฮอร์โมนหรืออารมณ์ของเรา
ค่ะ
นะครับ คืออาจจะแนะนำก็คือทุกๆคนนะครับสามารถที่จะทำช่วยตัวเองได้ หรือเขาเรียกว่า
ค่ะ
masturbation นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเพศชาย เพศหญิง หรือ แอล จี บี ที หรือใครก็ตาม เราก็สามารถที่จะ masturbation หรือช่วยตัวเองด้วยตัวของเราเองได้
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ไม่ได้ผิดนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นสิทธิ์ของร่างกายของเรา แล้วข้อดีคือไม่ติดเชื้อด้วยครับ
อื
เราไม่ได้ไปมีอะไรกับใคร
ม
ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะมีกับคู่ของเรานะครับ ถ้าเป็นแบบ soft ๆก่อน เพศสัมพันธ์ไม่จำเป็นต้องสอดใส่ครับ อ่า เราอาจจะใช้ oral sex หรือการมีเพศสัมพันธ์กันด้วยการใช้ปาก
อืมค่ะ
หรือการใช้มือช่วยกันก่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ
โดยที่ไม่มีการสอดใส่ เมื่อไม่มีการสอดใส่ อ่า มันก็มีการลดความเสี่ยงของการ การติดเชื้อขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ท้องแน่ๆครับพี่อ้อน
ค่ะ อืม
ครับ แล้วข้อสามครับ ถ้าผมให้หลักคิดง่ายๆเนาะ ถ้าเราเป็นคู่รักเพศเดียวกันนะครับ ก็คือ homosexual
ค่ะ
สิ่งที่จะบอกคือถุงยางอนามัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ถุงยางอนามัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย หรือถ้าจะอยากปลอดภัยมากกว่านั้นอีกครับ ผมมีตัวหนึ่งครับ พี่อ้อนรู้จัก Dental Dam ไหมครับ
โอ้ ไม่รู้จักค่ะคุณหมอ
ไม่รู้จักเนาะ
คืออะไรเอ่ย
อ่าคือเป็นแผ่นอนามัยลงลิ้นนะครับ ซึ่งสามารถที่จะใช้เกี่ยวกับเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์โดยการใช้ปากได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการคิดง่ายๆเนาะ
อืม
ทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นคู่รักเพศเดียวกันหรือ homosexual ให้ใช้ถุงยางอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และ Dental Dam แผ่นอนามัยลงลิ้นครับ และถ้าคุณเป็นคู่รักต่างเพศ หรือ heterosexual นะครับ เป็นคู่รักชายหญิง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็เหมือนกันเลยครับ ไม่แตกต่างกันเลย ใช้ถุงยางอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับแผ่นอนามัยลงลิ้น แต่สิ่งที่จะตามมาคืออะไรครับพี่อ้อน ที่แตกต่างจากคู่ homosexual
คือ เอ๊ะ คือ คือ คืออะไรคะคุณหมอ
คือลูกที่จะตามมานะครับ ถ้าเราไม่ป้องกัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
สิ่งที่จะเพิ่มเติมเข้าไปก็คือการคุมกำเนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยากิน
ค่ะ
ยาฉีด ยาฝังเนาะใส่ห่วงนะครับ
ค่ะ
ก็คือต้องใช้เสมอ
อื
ไม่งั้น
ม
ถ้าท้องขึ้นมาเนี่ย ปัญหาการทำแท้งอะไรเดี๋ยวนี้เยอะขึ้นมากครับพี่อ้อน
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือต้องกันไว้ดีกว่าแก้
ครับ ถูกต้องครับ
เนาะ
แต่นะครับ แนะนำนะอีกอันหนึ่งคือ
อื ม
ไม่แนะนำนะครับให้
ค่ะ
ใช้ยาคุมฉุกเฉิน
โอ้ใช
ในการที่จะเป็นยาคุมอ่าเขาเรียกว่าบางคนเนี่ยนะครับบอกผมว่าใช้ฉุกเฉินฉุกเฉินเดือนหนึ่ง
่ ค่ะ ค่ะ
สามสี่ ครั้ง
โอ้โห
อันนี้ไม่ฉุกเฉินนะครับ
ไม่ฉุกเฉินแล้ว
ไม่ได้เรียกว่าฉุกเฉินนะครับอย่างนี้
<laughs>
เนาะเรียกว่าใช้เป็นประจำเลยเนาะ
ค่ะ
จริงๆไม่แนะนำถ้าพลาดแล้วจริงๆ
ค่ะ
ค่อยใช้นะครับแต่จริงๆคือควรจะปรึกษาหมอก่อนใช้ด้วยซ้ำเพราะมันจะมีวิธีการใช้ที่ค่อนข้างซับซ้อนอยู่บางครั้งนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการที่เราใช้
ค่ะ
ยาคุมฉุกเฉินเนี่ยหนึ่งก็คือนะครับโอกาสการตั้งครรภ์เยอะกว่าปกติด้วยพี่ออนและที่สองก็คือการเกิดการตั้งครรภ์นอกมดลูกสูงตามมาด้วยครับเพราะฉะนั้นไม่แนะนำนะครับถ้าไม่ฉุกเฉินก็สามวิธีนะครับที่หมอแนะนำนะครับก็หวังว่าทุกๆคนจะเอาไปใช้นะครับหนึ่งคือการประเมินตัวเอง
ค่ะ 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 ค่ะ
สองก็คือการมีเซ็กแบบซอฟต์ๆก่อน
ค่ะ
สามก็คือถ้าเราพร้อมแล้วจริงๆก็คือเราต้องป้องกันได้อย่างที่หมอบอกนะครับก็หวังว่าทุกคนจะมีเพศสัมพันธ์ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุขนะครับ
ค่ะ ค่ะ จดกันครบไหมคะเนี่ย ถ้าเกิดว่าจดกันไม่ครบนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้กันได้นะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่คุณหมอเจนได้พูดไว้ตั้งแต่ตอนต้นรายการนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเชื้อไวรัส เอช พี วี ที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดมะเร็งปากมดลูกค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ วัคซีนป้องกันเชื้อไวรัส เอช พี วี มีจำหน่ายนะคะ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพระยองของเราค่ะ โดยตอนนี้นะคะ ถ้าท่านไหนที่สนใจจะฉีดนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ว่าดูมาจากรายการนี้หรือ walk in เข้ามาในโรงพยาบาลนะคะ ก็เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ซื้อแพ็กเกจวัคซีนไวรัส เอช พี วี นะคะ แถมฟรีค่ะ การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะ หรือแป๊บสเมียร์ค่ะ ยี่สิบ แพ็กเกจเท่านั้นนะคะ สำหรับ ยี่สิบ ท่านเท่านั้นค่ะ
ผมเลือกกาดาซิลวัคซีนป้องกันเชื้อ เอช พี วี เพียงสามเข็มเท่านั้นครับก็ทำให้คุณลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งปากมดลูกมะเร็งช่องคลอดมะเร็งช่องปากและมะเร็งองคชาตแบบผู้ชายแบบผมและถ้าคุณพลาดไปแล้วนะครับต้องการคำปรึกษา พบกับผมหมอเจนวิทย์ได้ที่สหคลินิกสูตินรีเวชและสุขภาพทางเพศโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง ผมรอคุณอยู่นะครับ